สอง สาม มาเลย
สวัสดีครับ พบกับช่องสาวน้อยเนาะร้อยอารมณ์ วันนี้เรามาจะทำอะไรครับแม่ มาทำอะไร
น้ำพริกอุ้ยลุ่ย
น้ำพริกอุ้ยลุ่ย ไปแล้ว
เราก็จะมาเตรียมกระเทียมหอมแดงนะคะ ปอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกเสร็จแล้วก็เอามาซอย เอามาหั่นนะคะ เอามาหั่น หรือว่าใครจะตำก็ได้นะคะ แล้วแต่นะคะ แม่น้องติวเตอร์ก็จะเอามาซอยนะคะ เราก็จะใส่ผงนัว ผงชูรส ปลาร้าค่ะ แล้วก็พริกป่นนะคะ หรือว่าจะพริกเป็นเม็ดก็ได้นะคะ น้ำปูค่ะ น้ำปูนี่ทำมาจากปูนานะคะ ปูนาเขาเอามาคั้นเอาน้ำมัน เอาไปโม่ก่อน แล้วก็คั้นเอาน้ำมัน แล้วก็เอาน้ำมันไปเคี่ยวจนแห้งให้กลายเป็นน้ำปูสีดำนะคะ คลุกเคล้าค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากัน เติมน้ำตาลปี๊บนิดหน่อย ใครไม่มีน้ำตาลปี๊บก็ใส่น้ำตาลทรายก็ได้นะคะ มะม่วงค่ะ อย่างเปรี้ยวเลย เสร็จแล้วค่ะ
แม่ก็ชิม
แล้วก็ชิมนะคะ ชิมดูรสดู โคตรแซ่บเลยค่ะ
ใช่ ส้ม ไปเกี่ยวใกล้ๆ กัน โอ้ โอ้โห เสียง ไหนซิมนะจ๊ะ ครับ
พ่อน้องติวเตอร์บอกว่าขอพริกอีกนิด ขอเผ็ด ขอเพิ่มเผ็ดนะคะ แม่น้องติวเตอร์ก็เอาพริกเป็นเม็ดเลยค่ะ ตัดใส่ ตัดใส่เลยค่ะ คราวนี้เผ็ดแสบดากแน่นอนเลยค่ะ ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่รับชมคลิปจนจบ
อย่าซี้ดซ้าดนะจ๊ะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆ ไป กล่องแม่น้องติวเตอร์แบ่งแยกออกมาแล้วนะคะ Please like, share and subscribe. Thank you. บ๊ายบายค่ะ